จับตากระต่ายครูไพบูลย์โพสต์แปลกส่อเค้าขาเตียงสั่นคลอน ทำเอาขาเผือกทั้งหลายนั่งจับข่าวเมาส์กันอีกแล้วค่ะสำหรับชีวิตรักของนักร้องสาวกระต่ายพรรณนิภา กับสามีครูไพบูลย์แสงเดือน ที่ช่วงหลังมานี้ ไม่ค่อยมีรูปคู่หวานๆหรือโมเมนต์ข้างรักออกมาให้ได้เห็นกันเหมือนเมื่อก่อนค่ะ แถมสาวกระต่ายยังขึ้นสถานะบน เฟซบุ๊ก ว่าโสด และโพสต์แคปชั่นแปลก อาทิอายอกหัก และเมื่อหัวใจคุณแตกสลาย สมองคุณจะเริ่มทำงาน ขณะที่ครูไพบูลย์ก่อนหน้านี้ก็ขึ้นสตอรี่เศร้าที่สื่อความหมายคล้ายคนอกหัก ทั้งในเรื่องของการเลือกเพลงหรือแคปชั่นต่างๆ และมีโพสต์หนึ่งเป็นภาพดอกไม้ช่อโตที่เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า ขอโทษนะคนดี ยิ่งเป็นการตอกย้ำในเรื่องความสัมพันธ์ที่หลายคนสงสัยว่าตอนนี้ ความรักของทั้งคู่จะยังแฮปปี้หรือมีอะไรหรือไม่ แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นในรูปแบบไหน คงต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาพูดเองน่าจะดีกว่าค่ะ